ไม่เป็นไรจะไปหาใน
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นลอยลงมา
ขาวขาวอ่ะ
สองสามคนเลย
เพิ่งเกิดเหรออะไรวะ
ใช่ไม่มันตามมาหา
เนี่ย
มันมาหาคุณ PairPink แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
มันนันตีเนี่ยอ่ะหลบก่อน
แปลงร่างทันไหมเนี่ย
หลบได้หลบได้หลบได้
หายไม่ทันว่ะ
ไปเลยได้
โยโตอันติอีก
มันอัน มันอันตี
โยโตอันตินะระวัง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนี้อันติอันติละอันติละ เอาโยโตะก็ได้ โยโตะนะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยต้องฮิวก่อนวะ เฮ้ย
ไอสัตว์ติดต้นไม้ไอ้เหี้ย
RTK ขอปั๊ม
ตายหนึ่ง
ตายตายตาย
นิดนึง มาละมาละ
ไงดาบทอง อืม
เอาไงเอาไงเจอหนูล้วงหน่อยเป็นไง
May perform its function.
มีกอดม่วงไหม
กบออกนะ
นี่
โอ้แต่ไกล
ตีกันอยู่นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เห็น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 
รอแป๊บรอแป๊บ
ปักวาร์ปก่อน
รอเพื่อนแป๊บนึงรอเพื่อน มาขวาแล้ว
วาร์ป150 เมตรใช่ไหม
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีโยโต โยโตแล้วอะไรวะมองไม่เห็น
เอาแล้วเหรอ
อ่ะ
มาตาลิ
มาตาลิมาตาลิ
นี่เซตวาร์ปละ
โอ้
แต่อย่าไปตรงนี้กันอย่าไปไกลเกินมันตรงนี้พอ
ระวังตีเติร์ดนะมันยังมีตีตีหนึ่งอะ
เปิดยันไหมอ๋อโดนอยู่นี่หว่ายันอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันนันติวะ
โยโตแม่งวาร์ป
โยโตอันติ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงอันติละ
แป๊บนึงนะ
เออได้ได้ได้
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เปิดยันก่อนนะ
Freshly hammered.
ยันมันจะหมด
You have our gratitude.
นั่นน่ะอิมาตาลิ
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่ทันละ
ไปหมดละมั้ง
ให้พิงความเลือดหน่อย
นี่ตรงผมตรงผมสามตัวเลย
เฮ้ยจะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้วเคียวโตอ่ะ
เลิศเลิศเลิศ
เฮ้ย
อ๋อ โดนอะไรไม่โดนอุ้ย แรงอ่ะ
โต
เคียวโตตาย
ตัวหนึ่งตัว
It never ends well.
My blade is ready to unsheath. หกอ๋อหกไม่ทัน
ให้ทรานส์ฟอร์มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเลย
ไปชุบเพื่อนหน่อย
อันยองพี่แจม
มีรองซอสทองอ่ะมาเก็บ
ใช่ก็เสื้อตั้งแต่เมื่อวาน
เอ้ยมันตีกัน
มันกำลังข้างบน
ตรงเพื่อน เอ๊ะมีคิวมาช่วยตรงเพื่อน
ครับ
เพื่อนโดนลุม
ผมแปลงร่าง
เพื่อนมันวาร์ปมันวาร์ป วาร์ปไปไหนวะ
ลงละ
เฮ้ย
ไม่มีอันตีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โห
ตีเติร์ดปะคนละตีแล้วนะ
เกาะทองด้วย
ไปวับเดี๋ยวไปนี่ก่อน
ออกมาได้ปะ
ได้ได้ได้ ไปทาง EQ อยู่อ่ะ EQ มีคนตามไป โหเยอะมากเลยอ่ะถอยรวมกันไหม
นี่ออกมานี่เลย ลงล่างลงล่าง
โอเคโอเคมาเร็วมาเร็ว <laughs> เยอะเยอะจัด
เอาอีสัตว์
เยอะมากตรงนั้นน่ะ ถอยถอย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ออกได้ปะ
ออกได้ ต้องไปเซตวาร์ปตรงนู้นนะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ ตั้งหลัก ไม่มีอันติกันแล้วเนี่ยใช่ปะ
30อยู่เลย
ยังไงยังไงตัวหลุดตัวหลุด ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด หัวแตก
เฮ้ย
ตายหนึ่ง
ออกออกออก
ยันอีกแล้วอ่ะ
อ้าวเอาคุณไปเกะทำไมเกาะฟ้า ไปเกะเกาะผม อุ้ยจะตายไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชุบเพื่อนว่ะ
ยิง
โอ้ย
โอ้โห
เยอะยัน
เฮ้ย
Not yet.
โอ้ย
I love this part. Your persistence is noted.
มันชุบขึ้นละไม่เป็นไรออกเลย
Now it may perform its function.
โอ้
อย่าเข้านะอย่าเข้านะ
ใหญ่ทองไปแล้ว เอ้ย
Lovely. As if freshly hammered and wrought.
เฮ้ย
Now it may perform its function again.
ปั๊มก่อน
ที่จะมาละ
My wounds are sealed.
อุ้ย
I suppose you expect gratitude?
You have our gratitude. Lovely, as if freshly hammered and wrought.
มันติดแล้วกัน เอ้า
โอ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาไม่เป็นไร
Our armor is whole again.
เข้าแล้วนะ
Being in someone's debt.
นี่
โอ้ยแปลงร่างก่อน
อันปะน่ะ
ทันทัน
ฟองอยู่ฟองอยู่
ตายละโอเคตายหนึ่ง
ได้เลย คนละตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
โอ้คุรุมิ ออก
อ๋อ ไปไหนวะล่ะ
Consider yourself under my protection for the moment.
เอาตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
หลังเข้า
Blade is ready to unsheath.
ตีหนึ่งปะตีหนึ่งเข้าเหรอ
Lovely,
ยัง
as if freshly hammered and wrought.
ตายหนึ่ง เกสรทอง
ของนี่
ก็
ที่
เออ
ไปไหม
โอ้โห
อุ้ย
ทีหนึ่ง <laughs> ขอ ชุบหน่อย ทีเดียว
เอาไป
Assistance is noted.
เฮ้ยมีคน
Touch this with me.
เอ้ย ตัวเดียวเปล่า
ตัวเดียวตัวเดียว
อุ้ย
อาจิ
อุ้ย
อีคิวไปช่วยเพื่อนก่อนหนีไปหาเพื่อน
อุ้ย
อุ้ยโทษ
มึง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 กูจะตุย
โอ้ย ต้า
เบเลต้า ปรับยาให้
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
โอ้
Huh?
อุ้ยชิบหายละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิวไปวับ
แปลงร่างแล้วอะ
เอาเหรองั้นก็สู้เลย
Consider yourself under my protection for the moment.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Challenge me
เลิศ
never ends well for them.
ไป
วิ
โอ้ตายวงว่ะ
วิ เอ้ยจะตายวง
My injuries afflict me
กำทันปะเนี่ย
ต้องพาวาร์ปออกอะ
longer.
เฮ้ยเลิศเลิศชุบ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 
สวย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  อีคิวมี F ไหม
มียาไหม
ตัวนั้นคือจะตายแล้วนะ
F เลยมี F ไหมมี F ไหมมี F ไหม F เลย
I am restored. One day,
ปั๊มยาให้
I will be mortal.
เลิ ศอีคิวเลิศ
สวยสวย
My injuries afflict me no longer.
อีคิวนี่ มันเหมาะกับงู เฉินจริง
มาละมาละ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอาเลยน่าจะเจ็บอยู่นี่กูเฉินจะตายแล้ว
ตายหนึ่ง
Challenge me
ตายสอง
never ends well.
<laughs> น้ำยกอีกแล้วเหรอ
โอ้โหกดน้ำยก
โอ้ยโอ้ย
ยกดีด้วยนะ แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้
เดี๋ยวปั๊มยาให้
I am restored.
ปั๊มเลือดให้ปั๊มเลือดให้
โอ้ยแต่ รีบไม่
One day,
เอ้ยไม่ทัน
ออก
perhaps, I will be mortal.
Why do you
ชุบ
แตะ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 
challenge me?
รอ ด
Never ends well for them. I am restored.
มีอันตีนะครับไป เก็บดาแดง
One day, perhaps, I will be mortal.
เฮ้ยสกายฟอส
มีอันหนึ่งไม่ ไอคิวเก็บอีกอันหนึ่งเนี่ยแดงไม่มีอันหนึ่งเก็บเลย
เข้าก่อนแล้วกัน
เอ้ยออกก่อนออกก่อน
จะตาย
เก็บบ้านได้ ไอคิวเอาแดงไปก่อนเผื่ออันติ
วงไกลอยู่นะ
ไอสัตว์เอ้ยโอ้โห
My injuries afflict me no longer.
ขึ้นแล้ว
คือเราไม่เป็นไรก็รีบๆพุกออกไป อุ๊ย <laughs> พุกพลาด
แบบแพรพิง
อ่า
<laughs>
แบบบูลลี่
แพรพิงสไตล์ฮุกกิ้ง
ดีนะไม่
ของจริงอะดิ
มีคนอยู่ตรงโน้น
เออ
My injuries afflict me no longer.
แอบปั๊มก่อนดีกว่าอย่า เพิ่งเข้าไปอ่ะ
อืม
ค่อยๆเดินเข้าไป
อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
ปั๊มก่อนปั๊ม
ปั๊มยาก่อนนะปั๊มยาก่อนนะ
ฮิวปั๊มธรรมดา
My injury.
ลองไปดูก็ได้
มีคน เดี๋ยว
ไม่ต้องไปละยิง
เฮ้ยแต่มันปั๊มยาอยู่ปะเมื่อกี้เอ้ยจะตาย มันน่าจะเจ็บกันหมด
เด้อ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 
อุ้ยปั๊มยาอยู่
Attack our enemies.
อุ้ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแรงจังอะ
You have
แตกสองไม่ใช้อันตีอะ
เออ
ไอคิววับออกก็ได้ให้คิววับวับก็ได้ค่ะ
กันกัน
เซตดีเราวับก่อนก็ได้
ได้อยู่แต่อยู่
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห โอเคดีดีดี แพรรี่ไม่โดน
Consider yourself under my protection for the moment.
รีบปั๊ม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 เอฟยังไม่มานะ เอากรุ๊ปฮิวออกเถอะ
Now perform its function again.
อะไร
มันฮิวไม่ขึ้น
อยู่ข้างบนโน้น
Our gratitude.
มันเหมือนบวกกันอยู่ข้างบนนั่นอะ
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
เฮ้ยใช่มันหมกกันข้างบน ลงไป
เอ้ยยักษ์ยักษ์แปลงยักษ์อยู่ข้างบนน้ำด้วย
แต่กระแดงให้ไปพิงรอ
นั่นน่ะสองที่เราต้องฆ่าตรงนั้นน่ะ
You should guard your
เราจะชนะเลย
มันยิง ไม่โดน
thoughts better.
อุ้ยมันยักษ์มันจับแล้ว
กลับล่างปะ
RTK ตี้ RTK
ไม่ยอมให้จับนะ
ไปเข้าไปเคมดู
ไม่ยอมให้จับนะ ไปเลย
เฮ้ยอีห่าอุ้ยตีกันอยู่ตีกันอยู่ตีกันอยู่
Enemy at close quarters.
อย่าแดงอย่าแดง
จะเอ๋
อย่าแดงกดมาสองที เอาไป
จะเอ๋
มีเกาะทองนะ
โอ้ยแม่ เอาของไป
You have our gratitude. What a hungry thing the grave is.
พุบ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 
โอ้
My wounds are healed.
ว้าย มือมันปาดกู
ไม่ยอมให้จับหรอกเฮ้ย
โอ้เหี้ย
อุ๊ย มีอะไรมีอุ๊ย
แหล่
ตายหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สหมัว
You have our gratitude.
ไออีแพรพิงหาย
นี่อยู่นี่โอ้
เรียกอี เรื่องอีเลิศ ชอบ
โอ้เทปหลุด
เออชอบเวลาอีคิวพูดตลกดี
What a hungry
เย่เอ้ายังไม่ตายหรอ
blade.
เหลือสองเหลือสอง
ตายแล้วตายแล้วกอ
ก่อ
ไม่เล่น
โบกอโบไอ้กอทองกอทองเก็บเลยค่ะเดี๋ยวเพิ่มคำให้เพเซไปก่อน
ทองก่อทอง
ยูนิเวอร์แซล
Now,
ขอยา
สแลช
lovely weapon,
เอ้ยมีอยู่
มีอันตีอีคิวแดงนู่นน่ะแดงไหนอะแดงนู่นน่ะ
you shall
เนี่ยนะ
เฟิร์สแอโร่
in blood.
เต็มแล้ว
เอาอีคิวมาดีกว่ามีแล้วไม่เป็นไร
โอ้ยเล่นได้แชมป์ด้วยเก่งจังเลย
เหลือตัวเดียวเอง
สุดยอดไปเลยคร
สุดยีสุดัเยียด
บ
เย่เย่
Behold,
นั่นไงอยู่ข้างบนนี่
weapon is reforged anew.
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เอ้าสองตัวเหรอ
อีดอกมีสายผู้ไฟอุบาทมาก
ใช่ใช่ใช่ ตีแล้วกัน
หายหนึ่ง
มีสายผู้ไฟด้วยนะ อุบาทจัง
ว้ายขอโทษนะรับไปก่อน
โห อดเลย อะไรคิวลีดเดอร์น่าจะบวกเยอะอยู่
กอลี่ is your
10 คิว จุกจุก
ปาด ไปรับใครมานี่เยอะแยะจัง
<laughs> จุก
<laughs> ก็ดูออกอยู่นะ damage คนที่เขาเยอะอะเขาไม่ได้คิวอะ
รู้สึก Q4 นี่ตั้งแต่เริ่ม
สุดยอด ทีนี้มันคุณภาพแบบล้นเหลือโอ้โหดู
เกมเลยนะ
damage สิ แต่อีคิวค่า10
อยู่ค่ะ
ไอ้ไม่ใช่สิไม่แพ้ผู้ผิดดูผิดดู
ไม่แพ้ไม่แพ้เป็นลาด
<laughs>
โอ้ยบวกสอง
เบอร์หมดละ
ดูดีแอสซีไปเก้านู่น